หัวน้ำยังก็
แค่ไว้สิไหมล่ะ
หัวน้ำไหม
มันก็พ่อนี่ละ
เจ้าไปส่งใส่ หรือขายเอง
ขายเอง
จักบาทซ้ำนี่
200 กว่าบาท
หัวน้ำ แม่นอยู่ ครับ
จะไปส่งเขาบ่
พอก็ขายเองละขายน้ำพัน
น้ำบานก็ค่อยแห้งแล้วติ
กันนี่ก็บ่ได้ ราคาปานใดดอกทั้งละ นี่ก็ ซ้ำนั่นก็80 100นี่ล่ะ วิดกระตาบ่ละบาดโอ้ยยันบ่วิดกระตา
หาแล้วผลละบ่มี ต้องให้เขาหา
คน หาหลายไม่บ่เคยเห็นหน้าก็หลาย นี่ข้อยก็ทำต้นลงมาหามิมนี่เด้ เขาเจ้าสั่ง ทุกมื้อข้อยก็ไปหาตะเพิง
ได้บ่ล่ะ
เพิงเอามาก้อนนี่เกตหังให้อันบ้านอันนั้นน้องเป่ามาขึ้นให้
โอ้ยอยากสู้ละเพิ่ง
มีอันผู้ตอกถอยบ่ รู้จักบ่
มีอยู่นะเจ้าบ่อยู่
มันถ้ามีใส่ถอยมันสิได้หลายหังอยู่
เจ้าไปอยู่ศรีสะเกษแล้ว เมื่อต้นยางสูงๆตีปูขึ้นไปเลยล่ะ
นี่ข้อยก็ถอยข้อยก็เท้าโตนึงบ่กล้าขึ้นสูงน้ำละเอาแต่ซ้ำเอาได้ สูงหลายก็ให้บ้านน้องเป่ามาขึ้นให้
หัวน้ำ หัวใหญ่ได้หลายปานใด
มื้อนั้นหังนึงได้19ขวด
ว่าจะบาทราคา
ข้อยขายขวดละ5
โอ้ยเอาละแม่เนาะ ได้ราคาดีตัวนะ
ก็บ่ค่อยได้ขายปานใดดอกขาย นี่
พวกข่อยยังได้บ่ได้ขวดละปานนั้นเลย
อันตัวอ่อนมันเจ้าขายจังไดตัวอ่อนเผิงนะคือว่าจะได้มานี่
ก็แล้วแต่
ขายเป็นโลบ่
บ่
ขายออกแล้วเจ้าบ่สุกกันไว้
มันต้องซื้อถุงใบใหญ่ๆมาใส่ ใบถุง อันนี้มาใส่กันว่า
ไว้มันก็ออกที่เขาก็เจ้าก็ได้
เหนียวเหนียวอยู่หั่นมันก็ยังไข้กว่าอยู่เด้
อากาศร้อนๆนี่เหนื่อยไว้เป็นหยังเนี่ยแม่งมันพี่ปอบนี่
บ่มีถุงสุกเนาะ
นี่จะถุงนี่แหละ
ของข่อยก็สั่นโพดนั่นสั่นนึง
เอามาเอารถมา
เอาอยู่บ่ใช่อยู่
ได้ซ้ำไหนยังดี
เอาบ่
เอา
เอานี่ถือ
ได้ซ้ำไหนยังดีแล้วเนาะ
แม่
ไหลเขาคือเขา
ในแบบนี้จักหาหกครั้งต่อมื้อก็ไคเนาะ ว่าแตะกี้ข่อย ได้หลายเด้มื้อละ10กว่าครั้งนี่ โอ้ย
ซ้ำนี่ก็
เดี๋ยวนี้หามื้อละ6-7ครั้งนี่ยากแล้ว
นี่ยังอีกบ่นี่ รุดมาใส่อีกบ่
ใส่กระซ้ามันเด้อ
ไปสิไปก่อนกินข้าวสวยกันหรอบ่
ว้า
พุ่นละสิเขาเมียกิน ในบ้านพุ่นละข่อยก็ได้เลาะเว้นเรื่อยคือกัน
ช่วงบ่ายๆพุ่นละ
แม่นทั้งเรียกกันสิ ลวงเลยกินบ้านคือกันล่ะ นี่ของผมนะครับนี่
เขาก็หาเต็มนี่ดิ
นี่เลาะ รถดอนนี่ท่านได้เข้ามันเข้าดอนนั่นมันนั่นดอนนั่น
หลายคนวะ
อยู่หัน3คนเด็กน้อยท่านได้ดอกทำตะมาที่หลังข่อย แม่น บ่เคยเห็นได้ทั้งอันบ้าน บักสดใสก็ไปใส่คือบ่เห็นคู่มือ
บ่ค่อยหาดอกพี่
คู่มือเห็น ก็อยากอึดแน่อยู่ ทั้งก็ ส่งวังมุนทั้งปุ่นนั่นมุนเพราะว่ามันปางสิมุนไปเลยเด้อนี่ มุ้ยว่ะ มุนจนป้าแตก ค่อยเข้าไปมือนึง เป็นเลาะหาเพิง
ว่าข่อยว่าเขาไปทางนั้นแหละโอ้ข่อยว่า โค้ไปเบิดแล้วปลาจังซี่
โค้มไปหมด
งามหมดตัว รอมาทั้งนี้รอมาเบิดเลยเนาะ
ข่อยเลาะมันข่อยขี่รถเลาะมันเบิ่งน้ำต้นน้ำข้างทางเบิ่งน้ำก่อไผ่ได้ตัวไหนก่อไผ่ได้ตัวนี้
มักอยู่แล้วกับก่อไผ่คือว่า
แม่น
ลำเลยถ้ามือเขาก็บ่ค่อยขึ้นดอก
แม่น ข่อยก็ เอาจนได้ <laughs> หาไม่คายเอาจนได้แล้วที่พ่อแต่ละอัน
เสียเบิดมือบ่พอเดียว
แม่น จะมัน ซุ้มหนึ่งมันห้อยจูดเอามันจังไดห้อยจูดก่อไผ่อันห้อยไม้กายเอาก่อไผ่อันใหม่กูก่อเอาอยู่เลาะตีนบ้านนั่น
นั่นพวกไก่หน้าจะจูดเอา
ก็เป็นห้อยกันไก่ตัดอยู่เพิ่นอันห้อยอันจูดโอ้ยมันจูดเฮ็ดหยังข่อยว่า บ่เคยอัน เอาบ่หรือจังได
โอ้ยจูดเอาละมันบ่เคยเห็นอยู่ เพียงมัดใส่ไม้ ดีเลย โอ้ยข่อยว่าจักสิมาหาสิแตกยังแบบนี้ว่า
แม่น ไปข่อยสิไปก่อน
ไป